โอ้โหดูผลเขาสวยงามมากฮะนะก็เป็นปาล์มป่าชนิดหนึ่งนะก็เป็นไม้ตระกูลปาล์ม นะที่ชื่อว่า เต่าร้างฮะ หลายคนอาจจะ ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก นี่แหละก็เป็นไม้ประดับที่สวยงามนะ ใบสวยมากเลย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้ประดับสวยๆในโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ ออกดอกออกผลแบบ เยอะมากเลยผลเขาดกมากๆเลยฮะเป็นพวงเลยนะ อันนี้คือต้นเต่าร้างฮะก็เป็นไม้ตระกูลปาล์มนะ ก็นิยมมาใช้ในการปลูกประดับนะสวยงาม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าลำต้น น้าเล็กก็พามาดูไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะก็เป็นไม้ตระกูลปาล์มนะ ที่ชื่อว่าเต่าร้างนะ ก็เป็นไม้ประดับที่มีลักษณะใบสวยงามฮะนี่ดูใบของเขาเป็นใบคล้ายๆรูปตัว วี นะเนี่ย รูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะ รูปตัว วี เนี่ย ลักษณะของใบก็จะเป็นแบบนี้นะ ก้านใบนะก็จะเป็นก้านใบยาวแบบนี้ฮะนะ ก็มีใบออกตามก้านแบบนี้ฮะ สวยงามนะฮะ ก็เป็นที่นิยมในการเอาเป็นปลูกทำไม้ประดับนะ โดยเฉพาะตาม สนามกอล์ฟตามรีสอร์ทตามอะไรเนี่ยนะ สวยงามเพราะว่าสิ่งที่เขาโชว์ก็คือหนึ่งใบสวยงามนะเป็นลักษณะต้นเหมือนต้นปาล์ม แล้วมี ผลนะ ผลเขาสวยงามมากๆเลยนะเป็นพวงเหมือน พวงหมากอะแต่เยอะมาก เขาบอกว่า ผลของมันเนี่ย ถ้าเราไปสัมผัสเนี่ยจะทำให้คันได้นะเนี่ย นะก็ต้องระวัง ลักษณะ ผลเขาเป็นแบบนี้ ลูกไม่ใหญ่ฮะ ก็ขนาดเท่าประมาณสัก นิ้วนิ้วนิ้วมือเราอะนะขนาดนิ้วมือเรา เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสักหนึ่งเซนนะ นะ มีทั้งลูกสุกด้วยนะฮะสุกข้างบนก็จะมีลักษณะเป็น นะ สีออก นะดำดำน้ำตาลน้ำตาลนะนะ เนี่ยสามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะเนี่ย เขาบอกว่าสามารถที่จะกินได้นะโดยเฉพาะไอ้ ยอดของเขานะ ยอดของเขาเนี่ยสามารถที่จะเอาไป ต้มไปแกงนะเขาบอกว่าภาคใต้นี่นิยมเอาไปแกงกะทิใส่กับกุ้งอร่อย นะเลยก็ยังไม่เคยกิน <laughs> นะ ก็อ่านดูตาม Google นั่นแหละนะฮะ แต่ว่าเราพามาดูให้เห็นต้นกันเลยว่ามันเป็นแบบนี้นะ ดอกเขาก็จะ เนี่ย สวยงามฮะสวยงามมากๆเลย นี่แหละคือผลของเต่ารังฮะแต่ว่า พวกนี้เวลาออกดอกเขาจะออกดอกจาก ส่วน ปลายนะจาก จาก ส่วนยอดของลำต้นลงมาเรื่อยๆลงลงมาจนถึงโคนนะ ถ้าถึงโคนเมื่อไหร่ต้นก็จะตายเมื่อนั้นนะคือออกดอกออกผลแล้วก็จะตาย นะก็ถือว่าเป็นไม้ที่แปลกนะเพราะโดยส่วนใหญ่เราก็จะออกตั้งแต่โคนขึ้นไปถึงยอด เนี่ย แต่ไม้ชนิดนี้ออกจากยอดไปถึงโคนนะ นั่นแหละประโยชน์ใช้สอยเขาบอกว่าใช้อุปกรณ์ทางการไอ้ทำอุปกรณ์ทางการเกษตรแต่ว่านั่นเลยก็ยังไม่มีใครยังไม่เคยเห็นว่างั้นเถอะนะ แต่ว่าที่เด่นๆก็คือการทำไม้ประดับนั่นเองปลูกเป็นไม้ประดับสวยงาม นะเนี่ยเพราะ เป็นไม้ที่โชว์ใบได้สวยงามมาก อ่ะครับผมสำหรับวันนี้นะก็พามาดูต้นเต่าร้างกันนะแต่ว่ามีอีกข้อหนึ่งก็คือว่าไม่นิยมปลูกในบ้านนะในรอบรั้วบ้าน เพราะอะไร เพราะว่าชื่อของมันไม่เป็นมงคลมันคำว่าเต่าร้างนะคำว่าร้างเนี่ย ก็ไม่นิยมปลูกในบ้านเรือน นะก็เป็นความเชื่อของคนไทยเรานะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมสวัสดีครับ